3 ชุดส่งให้วันเทศ ก่อนวันเสด็จ3 วันนะอันนี้คือหลักการ ครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียน ผมขอเสนอแนวคิดอย่างนี้ครับว่าทางให้ออกจาก บริเวณพิธีญาตินะให้รถยนต์ที่นั่งนี่เลื่อนมันจะดูไม่ดีครับรถที่นั่งเคลื่อนไปก่อน และในกรณีที่จะต้องมีการอาจจะมีที่ลึกเราจะได้จัดโต๊ะในบริเวณ สมมติว่าถ้ารถไปทีหลังเนี่ยมันโต๊ะแล้วก็เชิญเจ้าของรถเนี่ยไปยืนประจำประธาน อีกกรณี
ก็จิตหัวหน้ากองยุทธการนะครับ ก็มีข้อที่ค่อนข้างจำกัดนะครับผมมีสองจุดที่ฝากครับตรงนี้ประมาณ150นะครับอันนี้ขอให้ทางพื้นที่ตรงนี้รองรับนะครับในส่วนของ ท่านประธานได้กำหนดนะครับ VIP ก็คือผู้ที่จะไปนะครับเป็นหลักนะครับ อีกนะครับว่าพื้นที่ที่จะบริการเป็น slope นะครับท่าน นายกท่านจะเป็น slope อันนี้ก็จะกำหนดคงจะต้องลบ